ภาพคุณตะวันกำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะออกไปขายของ ภาพคุณตะวันกำลังทำงานบ้าน ภาพคุณตะวันกำลังถักสายหนัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ
คุณทิติพรประวัติศรีชัย พิธีกร
วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของไมค์ได้มีโอกาสรู้จักกับเขาผ่านทางแอปพลิเคชัน Be My Eyes ไมค์เชื่อค่ะว่าวันนี้ใครก็ตามที่ได้ดูรายการเคียงบ่าเคียงไหล่ของเรา จะได้รับประโยชน์และได้รับกำลังใจจากการที่รู้จักกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราคนนี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเขาพร้อมกันนะคะ
ภาพสัญลักษณ์รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ ภาพคุณทิติพรกำลังเดินทางไปหาคุณตะวัน
มาถึงบ้านแขกรับเชิญกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเขากันนะคะ พี่ตะวันสวัสดีค่ะ
อุ้ย สวัสดีครับเชิญด้านในเลยครับผมคุณมาเชิญ
ขออนุญาตนะคะไมค์ค่ะ
ครับผมเอาคุณมาเชิญครับ
ขออนุญาตเข้าห้องนะคะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ ปิดประตูได้เลยเนาะ
ภาพคุณตะวันกำลังถักสายหนัง เพื่อเตรียมไปขาย
พี่ตะวันขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ให้ไมค์ได้มาเยี่ยมที่บ้านค่ะ พี่ตะวันแนะนำตัวสั้นๆให้ผู้ชมรู้จักหน่อยนะคะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมตะวันวุฒิชัยอิมมานะครับผมก็ปัจจุบันนี้ทำเครื่องประดับ Handmade เป็นของตัวเองครับผม
เดี๋ยวจะมารู้จักพี่ตะวันมากขึ้นด้วยกัน ขอถามก่อนพี่ มันเริ่มต้นเนี่ยตอนแรกพี่พิการไหม
ตอนแรกผมเป็นคนตาดีมาก่อนครับ
ถึงอายุเท่าไหร่คะพี่
ประมาณ30ประมาณ30ครับผม
ก็คือ30ปีนี้พี่ไม่ได้เป็นผู้พิการทางการมองเห็น
ใช่ใช่ใช่ครับผม
แล้วตอนนั้นพี่ทำอะไรอะคะทำอาชีพอะไรบ้าง
คือต้องบอกว่าอย่างเรื่องงานนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าขออนุญาตเล่าจากงานแรกดีกว่าเนาะเพราะว่า
ค่ะ
มันน่าจะเติมกำลังใจให้หลายคนนะครับผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะครับผมเรียนจบปวสนะครับผมอยากทำงานกรุงเทพมากๆเพราะว่ารู้สึกมันเจริญนะครับผมเนาะแต่พอเรากลับเข้ามาทำงานในกรุงเทพครั้งแรกเนี่ยเราทำงานร้านขายไก่ทอดนะครับผมแต่เรารู้สึกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่พอใช้
ค่ะ อืม อืม
ก็หารายได้เสริมโดยที่ไปเป็นพนักงานเก็บจานในภัตตาคารในสนามบิน ซึ่งทำสองงานคู่กันนะครับผมเนาะวัน
ขายไก่ด้วย แล้วก็เก็บจานด้วย
ช่วยใช่วันหนึ่งก็ทำงานประมาณ18ชั่วโมงเดือนแรกเดือนแรกโอ้โอเคมากเลยครับผมพอเดือนที่2ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไปยืนรอรถเพื่อไปต่องานเนี่ยเรายืนหลับเราจะเป็นลมเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเราก็เลยทิ้งงาน
อืม
ขายไก่ทอดเนี่ยมาทำงานในสนามบินแล้วก็มีโอกาสได้เจอชาวต่างชาติมากๆเลยเรารู้สึกว่าเวลาที่คนพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยมันเท่อะเรา
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ก็อยากเป็นก็ตะวันเป็นเด็กเก็บจานนะครับผมนะแต่สิ่งที่ตะวันแตกต่างเนี่ยอย่างโต๊ะ20ตัวเรียงอยู่เนี่ยตะวันนอกจากเรียงตรงกันเป๊ะเลยนะองศาต้องเป๊ะเลยนะนึกออกปะ
คือเบี้ยวไม่ได้เบี้ยวแล้วแบบฉัน่รู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างนี้
คือ ใช คือเรารู้สึกว่าเวลาเรามาเป็นลูกค้าร้านนี้ไม่น่าเข้าอย่างนี้หรอกปะพอเราเป็นคนทำงานเฮ้ยอยากให้ลูกค้าเดินเข้ามา
<laughs> ต้องเนี้ยบ
เออใช่ๆก็ทำแบบนี้โดยที่ใจมันรักกับสิ่งที่ทำนะ
ค่ะ
จนแผนกอื่นเนี่ยเขาเห็นความสามารถของเราในเรื่องของการทำงานในเรื่องการฝึกทักษะคุยภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติได้
อืม
เขาก็ขอ transfer ผมจากแผนกเด็กเก็บจานเนี่ยไปเป็นพนักงานต้อนรับห้องรับรองสายการบินชั้น First Class Business Class
อือหือเรียกได้ว่าก้าวกระโดดเลยเนาะพี่นะ
ก้าวกระโดดมากๆแล้วก็ผมเป็นผู้ชายคนแรกที่ได้มาอยู่ในแผนกนี้ด้วยครับผม
อืม
เป็นพนักงานต้อนรับในสนามบินได้สักพักหนึ่งเนาะประมาณ3ปีเนาะแล้วก็ไม่ต้องการที่จะย้ายไปสนามบินใหม่เนาะก็ลาออกมาเป็นเซลล์ขายบัตรเครดิตขายสินเชื่อให้กับธนาคารนะครับผมเนาะแล้วก็ทำได้สักประมาณปีนึงโดนทาบทามจากบริษัทการเงินบริษัทหนึ่งนะครับผมให้มาทำงานที่บริษัทนะครับผมก็บริษัทเนี้ยเราได้ตั้งเป้าหมายว่าจะวางอนาคตไว้กับตรงนี้เลยนะครับผมตลอด1ปีเนี่ยทำงานหนักมากรู้ว่าจบปีนี้ปีที่2ปีที่3ปีที่4เนี่ยเราได้รถแน่นอน
ค่ะ
เรา
อืมวางแผนชีวิตไว้
ได้บ้านแน่นอนนะครับผมสบายและทำงานหนักมากแต่ณ
ค่ะ
ช่วงเวลานั้นนะครับผมเรามีวิกฤตทางสายตาโดยที่เราไม่รู้ตัวจนกระทั่งเนี่ยเราสูญเสียสายตาฉับพลันภายใน1 อาทิตย์
เอ้า
คือเราไม่รู้จริงๆนะจนเรารู้สึกว่าเรามองจอคอมพิวเตอร์ ไม่ออกแยกแบงค์ไม่ออกอย่างนี้นะครับผมเนาะก็เลยไปร้านแว่นตาเพื่อจะตัดแว่นตาใหม่
ค่ะนึกว่าสายตาแบบเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ร้าน ใช่ ใช่ใช่ก็คือร้านแว่นตาบอกว่ามันวัดไม่ขึ้นให้ไปหาหมอเราก็ไม่เป็นไรยังพอมองเห็นอยู่ก็ฝืนไปเรื่อยๆจนไม่ไหวแล้วก็จนต้องให้เพื่อนเนี่ยจูงไปโรงพยาบาล ครับผม
ถ้าใช้คำว่าเพื่อนจูงนี่คือจากการเห็น100%เนี่ยณวันนั้นน่ะ
มัน
มัน
เห็นแล้วมันงงมันเห็นแล้วมันงงมันเบลอมันไปไม่ถูกครับผมมันเห็นอยู่แต่มันงงมันเบลอไปหมดเลยครับผม
มัน
เพราะว่าข้างขวาเนี่ยเราบอกไปแล้วมันกำลังมาข้างซ้ายครับผมเนาะก็รอบแรกเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณหมอจับ
อืม
admit เลย
ค่ะ
6 7 วัน
7 วัน
แล้วก็คุณหมอบอกคุณหมอทำได้เท่านี้ก็คุณหมอส่งตัวมาโรงพยาบาลใหญ่ใน กรุงเทพ
ค่ะ
นะครับผมก็ช่วงรอส่งตัวก็ต้องกลับอยู่บ้านประมาณ1เดือนนะครับผมแล้วก็พอมาโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยก็โดน admit อยู่อีกประมาณ1เดือนครับผมแล้วก็ตลอด1เดือนนั้นก็เข้าห้องผ่าตัดเป็นว่าเล่น
โอ
ครับผม้ ใช่เข้าใจเลยว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะก็จนกระทั่งมีการฉีดยาเข้าไปในลูกตาอย่างเงี้ยครับผม
เขาบอกสาเหตุไหมคะ
คือ เชื้อโรคเข้าตา
เชื้อโรคเข้าตา
ใช่แต่มันจำชื่อเชื้อไม่ได้มันพูดยากภาษาอังกฤษครับผมเนาะก็คุณหมอใช้เวลาในการรักษาเนี่ยมาประมาณ2ปีจน มันได้เท่าเนี้ย คุณหมอก็เลยบอกขออนุญาตว่าขอออกใบ รับรองทุพพลภาพให้แล้วก็งงเอ๊ะใบทุพพลภาพคืออะไรวะเอ้า คนพิการนี่หว่าคือวันนั้นน่ะ
อ่า
ใจแป้วมากนึกออกปะเราเคยมีบัตรประชาชนใช่ไหมเฮ้ย
ค่ะ
วันนี้เราเป็นคนพิการแล้วเหรอวันนั้นนะคิดนะไม่ใช่คนแล้วเหรอ
อืมณวันนั้นเราคิดแบบนั้น
ไม่ใช่คนแล้วเรา
ว่าหลังจากเปลี่ยนจากความที่เราไม่พิการทำงานอยู่ในสายการบินหรืออะไรก็ตามที่ดีๆมาแล้วพอพิการปุ๊บพี่เลยมองว่าชีวิตพี่แบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
เรา ไม่เหมือนเดิมต่อไปแล้วเราไม่เหมือนเดิมต่อไปแล้วเรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราเป็นภาระ คนที่บ้าน
อืม
ก็คือคุณหมอรักษาไม่ได้ก็ส่งก็ให้กลับบ้านตอนเนี้ย เรากลางคืนตลอด1ปีนะร้องไห้ทุกคืนครับผมนะถามตัวเองว่าวันเนี้ย จะอยู่ทำไม วันนี้ จะอยู่เพื่ออะไร ครับผมโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ก็แอบร้องไห้ทุกคืนนะครับผมแล้วก็ตื่นเช้ามาก็พยายามที่จะทำหน้าตาสดใสเพื่อ ไม่ให้ที่บ้านรู้
ที่บ้านไม่รู้เรื่องนี้เหรอพี่
เราอะ คุณแม่ที่อ๋ออยู่กับน้าสาว
พี่มาอยู่กรุงเทพคนเดียวเหรอ ค่ะ
อยู่กับน้าสาวอยู่บ้านเช่าริมคลองกัน
ค่ะ
ครับผมก็อยู่สลัมริมคลองประมาณนี้ก็เราจะนอนคนละห้องอย่างเงี้ยครับผมก็ตื่นเช้ามาก็จะไม่ให้ใครรู้ว่าเราร้องไห้อย่างเงี้ยครับผมเนาะเราก็
หมายถึงว่าที่เรามองไม่เห็นนะคะเขารู้ไหมคะ
รู้เพราะว่าวันแรกที่ผมรักษาน้าก็ไม่ค่อยมีเงินแต่น้าเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะว่าเราจะมีคืนหรือเปล่าน้าเทหมดหน้าตักเท่าที่น้ามี เพื่อให้เรากลับมามองเห็น
ภาพคุณตะวันกำลังเดินขึ้นสะพานลอยโดยใช้ไม้เท้าขาวนำทาง ภาพคุณตะวันเดินทางโดยการใช้รถไฟฟ้ามหานคร ภาพคุณตะวันกำลังเดินโดยใช้ไม้เท้าขาวนำทาง ภาพสัญลักษณ์รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ ภาพคุณตะวันกำลังเดินขึ้นสะพานลอยโดยใช้ไม้เท้าขาวนำทาง ภาพคุณตะวันเดินทางโดยการใช้รถไฟฟ้ามหานคร ภาพคุณตะวันกำลังถักสายหนัง ภาพคุณตะวันกำลังเดินโดยใช้ไม้เท้าขาวนำทาง
แล้วเนี่ยค่ะข้างหน้าไมค์มีของสวยงามอยู่เต็มไปหมดเลย
อา
เป็นสายหนังถักแล้วก็ มีจี้มีพวงกุญแจใช่ไหมมีสร้อย
อืม อา
ทำไมอยู่ดีๆสิ่งนี้มาเข้ามาในชีวิตพี่ได้ยังไง
ก็ต้องบอกว่าในช่วงจังหวะที่ผมทำงานอยู่ที่นิทรรศการบทเรียนในความมืดประมาณ 5-6 ปีเนาะแล้วก็เป็นจังหวะช่วง 2 ปีสุดท้ายเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมชื่อคุณหลีพนิดาตั้งวินยูนะครับผมก็เธอทำงานอยู่ตึกเดียวกันแต่คนละบริษัทเลยแต่เธอต้องการจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อสังคมเนี่ยเธอก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีลองปิดตาดูไหมว่าจะทำได้ไหมถือว่าเขาปิดตาตัวเองแล้วเขาทำเครื่องประดับได้
หมายถึงคุณหลีเนี่ยเขาปิดตาตัวเขาเอง
ใช่เขาลองปิดตาตัวเองเขาก็เลยมีความเชื่อว่าเฮ้ยคนตาบอดมันก็ทำได้นี่หว่า
อื
เขาก็เลยมาเดินหาพวกเราที่ออฟฟิศเราจนวันนั้นนะผมก็เข้าไปแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ม
ค่าแรงชิ้นละ5 บาทไม่เอาอะเสียดายเวลา
อืม
ผมก็ปฏิเสธเขาไปแต่กลับไปถึงบ้านคืนนึงกลับมา พี่ครับผมขอโทษครับผมอยากทำ เนอะปะก็บอกว่าวันนั้นอะเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้มีวันนี้นะครับผมเนาะก็เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่าบางครั้งเนี่ยโอกาสมันเข้ามาถ้าเราไม่จับมันไว้เนี่ยเราจะพลาดถ้าเกิดวันนั้นตะวันไม่กลับมาหาพี่หลีนะวันนี้ตะวันคงจะลำบากมากผมก็ ไปหาซื้อแผ่นหนังมาแผ่นละ20 บาทนะครับผมแล้วก็ มาเจาะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมยาวๆแล้วก็มาเจาะรู ทำเป็นพวงกุญแจขาย20 บาท25 บาทเพื่ออย่างน้อยอยากขายของราคา25
อืม
บาทเนี่ย คนเขาน่าจะช่วยเราซื้อ
อืม
ก็จริงครับมีคนช่วยเราซื้อแต่ที่มันเซอร์ไพรส์มากกว่าเขาก็บอกเฮ้ยใช้ดีมากเลยก็ทำให้เรามีความสุขมากเราก็พอเก็บเงินได้สักประมาณ 1,000 เนาะก็เริ่มไปเดินคนเดียวแถววงเวียนใหญ่เจริญรัตน์แล้วก็ไปหาซื้ออะไรเวลาไปหาซื้ออะไรเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราเป็นคนตาบอดไปคนขายเขาไม่เคยเจอเขาคงจะแปลกๆเนาะ
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าต้องไปที่ไหนอะไรยังไงอ่ะ
ถาม
อืม
ถามแล้วก็ขอจับอะไหล่ดูแล้วก็ลองเอามาทำขาย ก็ พอมาเริ่มขายปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่า feedback ดีนะครับผมเนาะตอนแรกเนี่ยเราขายเราก็ไม่มั่นใจหรอกว่าหนังแท้ไหมตัวโลหะดีไหมก็ต้องบอกกับคนที่ซื้อว่าพี่ครับงานทุกชิ้นผมทำเองนะแต่หนังเนี่ยร้านค้าเขาบอกว่าหนังแท้
อืม พี่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อนไหม
ไม่มี
เริ่มจากศูนย์เลย
ศูนย์แล้วก็ในระหว่างที่นั่งขายของเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่พ่อค้าก็เลยกลับมาบ้านเนาะก็หาตอนแรกก็หาแบบเชือกกางเกงหูรองเท้าเนี่ยมาถักไปถักมาอุ๊ยมันขึ้นเป็นรูปได้นี่หว่า เราก็เลยมาเริ่มทำเป็นงานดีไซน์พิเศษซึ่งเป็นงานเชือกถัก
อืม
handmade ซึ่งบอกว่าตอนถักใหม่ๆนะครับผมนะใช้เวลาถักประมาณ8ชั่วโมงเนาะเพราะว่าเรา
สวยมาก หนึ่งอันเนี่ยนะพี่
ใหม่ๆใช่8ชั่วโมง
โอ
8ชั่วโมง้จนตรงเนี้ยมันด้านมันเจ็บดึงไม่ไหวครับผมเนาะก็จนพอตอนนี้เชี่ยวชาญนะครับผมถ้าเป็นหนึ่งข้อมือเนี่ยถักแบบมืออาชีพนะผมกล้าพูดตัวเองมืออาชีพนะครับผมนะ
ค่ะ
ถักด้วยมือนะประมาณ1ชั่วโมง45นาทีตอน
นี่ข้อมืออย่างใหญ่เลยนะลองจับดู
อันนี้ไซส์19ใส่ไซส์19 20กำลังสวย
กะกะอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่คือเรามั่นใจเลยครับผมว่าพอตอนนี้พอเราทำมาค่อนข้างแบบ จนรู้สึกมันเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วอะครับผม
พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามายจะทำได้ไหมพี่ขอ เริ่มต้นนะคะพี่ช่วยสอนหน่อยค่ะ
อ่า ก็ได้เลยบอกว่าปกติเนี่ยนอกจากผมจะทำงานพวกถักแล้วเนี่ยผมยังทำงานเย็บด้วยพวกเย็บกระเป๋าหนังด้วยนะครับผมเนาะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าต้นทุนเขาค่อนข้างสูงแล้วเราไปโดนตลาดอื่นตีเนาะเราก็คือไม่ทำตัวนี้แล้วแต่ผมอยากให้
เย็บ อืม กระเป๋าหนังนี่คือแบบนี้ปะ
เออเนี่ย
อันนี้ค่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่อย่างนี้เองอันนี้ใช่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 
นี่ให้ดูให้ดูค่ะ แบบเป็นกระเป๋าหนังแล้วก็
อันนี้เป็นตัวแบบมันนี่คลิป
เย็บมือเลยใช่ไหมคะพี่เนี่ย
เย็บมือครับผม
รอยฝีเย็บเขาไม่ธรรมดานะคะกริบมาก
ใช่
ภาพคุณทิติพรผู้ดำเนินรายการ กำลังหัดเย็บสายหนัง โดยมีคุณตะวันคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด
พี่ตะวันคะ
ครับ
สิ่งสวยงามเหล่านี้ที่พี่ทำขึ้นมา มันฝึกทักษะอะไรพี่บ้าง
คือต้องบอกว่าอันดับแรกที่ผมได้นะได้สติแล้วก็ผมได้สมาธินะแล้วก็ทุกครั้งที่ผมดึงเนี่ยผมจะรู้สึกแบบ ขอบคุณอะคือขอบคุณแบบขอบคุณทักษะของเราขอบคุณคนที่มาสอนเราทำให้เรามีวันนี้บอกว่าคือทุกอย่างที่ดึงเนี่ยมันทุกอย่างที่ผมดึงแต่ละชิ้นนะครับแต่ละปมเนี่ย
ค่ะ
อยากจะบอกว่าแบบมันเป็นเรื่องราวมันเป็นความรู้สึกดีๆอะครับผมเนาะแล้วก็ต้องบอกว่า มีหลายครั้งนะครับผมนะที่ มีลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยที่เขาเห็นคุณค่าจริงๆนะเขา ชี้เลย อันนี้
เอาที่เราถักอยู่ในมือ
ใช่แต่ถ้าเกิดแต่ก็มีบางท่านเหมือนกันครับผมที่เห็นว่าเราเป็นคนพิการนั่งขายข้างทางก็เกือบกดราคาเราอย่างเงี้ยครับผมนะ
อืม โอ้
แต่เวลาที่ตะวันเจอคนที่ชอบนะพี่ครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะยกตัวอย่างเช่นเส้นเนี้ย250 บาทผมขายนะแต่พี่ชอบมากผมคิดแค่100เดียว
อื
ติดแต่ว่าแบบ
ม
ผมรู้สึกดีอะที่พี่ชอบในสิ่งที่ผมทำอะ หลักๆเลยผมได้สติได้สมาธิจากตรงนี้ครับผม
เห็นด้วยค่ะ เมื่อกี้ที่ได้ฝึกทำอะค่ะ ถ้าวอกแวกหรือจำไม่ได้ว่าเส้นไหนหนึ่งสองสามสี่อะ ได้รื้อใหม่แน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ สติสำคัญมากแล้วการที่คนเราดำเนินชีวิตประจำวันสติสำคัญมากจริงๆเนาะพี่เนาะ
ใช่
เพราะว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาถ้าเราแก้ไขโดยที่ไม่มีสติเนี่ยไม่มีทางที่มันจะเกิดประสิทธิภาพที่ดีได้แน่ๆเลย
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะมันอย่างเงี้ยมันนอกจากได้สติมันทำให้เราเนี่ยคิดบวกมากเลยนะนึกออกเปล่า
อืม
คือลองคิดดูสิแบบถักไปอะเชือกพันกันนึกออกเปล่าคือแบบ มันไม่ได้ให้หงุดหงิดนะนึกออกเปล่ามันทำให้เราแบบมีสมาธิค่อยๆดึงออกอะ
ค่อยๆแก
ใช่แล้วก็พอเรามาใช้ชีวิตจริงเนี่ยเจอสภาพแวดล้อมในสังคมเนาะบางครั้งอาจจะมีแบบบางคำพูด
้ ไม่ถูกใจแหละไม่ถูกหูเข้าใจค่ะ
ไม่ถูกใจ มีการกระทำน้ำเสียงบางอย่างที่เราทำให้รู้สึกนั่นน่ะมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรครับนะแล้วก็มีหลายครั้งที่เดินชนกับคนทั่วไปเนาะ
อืม ค่ะ
ผมจะรีบขอโทษก่อนนึกออกเปล่าเพราะว่าเรามองไม่เห็นไงเออขอโทษเขาก่อนใช่ก็บอกว่า
อืม
เนี่ยพอเรามีสติเรามีสมาธิปุ๊บเนี่ยแล้วก็มองโลกในแง่บวกนะครับผมนะมันทำให้ทุกอย่างอ่ะมันมีความสุขมากทุกอย่างมันเป็นเรื่องง่ายมากแล้วก็ทุกเหตุการณ์เนี่ยมันจะมีข้อดีเสมอเลยนะเพียงแค่เปลี่ยนวิธีมองเปลี่ยนวิธีคิดนิดนึงครับผม
จริงค่ะ
ภาพคุณตะวันกำลังกวาดบ้าน ล้างจาน ล้างอ่างเคลือบในห้องน้ำ ภาพสัญลักษณ์รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ ภาพคุณตะวันกำลังถักสายหนังระหว่างที่ขายของอยู่บนสะพานลอย
พี่ตะวันในวันวันหนึ่งอ่ะพี่ต้องทำเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ ครับ
มันต้องมีเบื่อบ้างอ่ะพี่มีกิจกรรมอื่นทำด้วยไหมคะเนี่ย
เออจะถามว่าเบื่อไหมก็มีก็คือเวลาที่เราอยากจะระบายบางสิ่งบางอย่างหมายถึงว่าความในใจอย่างเงี้ยก็บางคนอาจจะเขียนไดอารี่นึกออกเปล่าแต่ถ้าเกิดสมัยนี้ก็คือเขียนผ่านตัว
อืม ค่ะ
LINE มันก็แล้วแต่รู้สึกมันไม่ใช่ตัวเราอะก็มาเขียนไดอารี่เป็นการใช้วาดภาพแทนก็คือเป็น
อืม วาดภาพเป็นหมายถึงว่าไดอารี่บันทึกโดยการวาดภาพ
ใช่เพราะว่าเราใช้ความรู้สึกเอาเป็นการจดบันทึกผ่านภาพวาดเรา
อืมอืมเป็นมาอย่างไงคะพี่ทำไมใช้วิธีนี้ได้วาดภาพได้ยังไง
คือ ต้องบอกก่อนเลยว่าเดิมทีผมวาดภาพไม่เป็นเลยนะแล้วก็พอดีผมรู้จักครูทรายเป็นครูสอนศิลปะนะครับผมแล้วก็รู้จักกันโดยบังเอิญเนาะแล้วก็พอดีทางครูทรายเนี่ยคิดว่าคนตาบอดน่าจะวาดรูปได้โดยใช้สีที่มีกลิ่นนะครับผมเนาะเราก็มีโอกาสไปทำเวิร์กช็อปกันหลายครั้งตอนเนี้ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามันสามารถไปได้เนาะก็เริ่มมาวาดเริ่มมาวาดรูปโดยที่ไม่ได้วาดขายนะอย่างวันนี้ออกไปขายของมาเอ้ยรู้สึกดีจังเลยอะขายของได้เยอะเลยลูกค้าชอบนะครับนี่ก็กลับมาเนี่ยก็จะมาเอาสีมาเรียงอะไรอย่างเงี้ยครับผมืเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ ม
ก็คือรูปหนึ่งอะ คนทั่วไปเนี่ยหนึ่งรูปเลยเขาจะวาดครั้งเดียวจบใช่ปะแต่บางรูปของตะวันอะวาดทับลงไปถึง15ครั้ง20ครั้งเนกอะปะ
อืม
คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวที่เราอยากจะบันทึกอะครับผมเนาะต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยผมเคยเขียนบันทึกเรื่องราวของชีวิตเนาะตอนนั้นผมให้หัวข้อตัวเองเรื่อง hope คือความหวัง วันที่ผมล้มลงไงผมเชื่อว่าทุกอย่างอะมันจะดีขึ้นทุกแล้วก็แสงสว่างมันคือความหมายของผมนะผมได้วาดรูปเป็นภาพท้องฟ้า
ค่ะ
วาดไปแบบ9ภาพผมไม่ได้ขายนะแต่มีคนเห็นคุณค่ามีคนเห็น story เห็นที่มาที่ไปเนี่ยมีคนขอเหมาซื้อไปเลยครับผม
อืมแล้วทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมคะ
ทุกวันนี้ยังเขียนบันทึกรูปภาพอยู่ครับผมเขียนบันทึกรูปภาพอยู่ครับแต่เวลาถ้าเกิดเป็นงานสั่งเงี้ยผมจะไม่ค่อยรับเพราะรู้สึกมันไม่ใช่ตัวเรารู้สึกเรากดดันเราชอบวาดให้สวยด้วยอารมณ์สวยด้วยความรู้สึกจะไม่ได้สวยด้วยตา
ค่ะ พี่เอาล่ะวันเนี้ย พี่มีของพอไปขายใช่ไหม
มีครับผม
พี่มีสต็อกใช่ไหมคะ
มีสต็อกครับ
เดี๋ยววันนี้ขอไปขายของด้วยคน
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
โอเคไปครับผม
เดี๋ยวไปขายของกับพี่ตะวันด้วยกันค่ะนี่ กำไล handmade นะคะ เชิญดูได้นะคะ พี่ตะวันคะแล้วถ้าคนที่ดูอยู่เขาสนใจอยากจะเป็นเจ้าของผลงานที่สวยงามเหล่านี้ติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้าง
ครับ อ๋อ ถ้าเกิดทุกท่านนะครับผมชอบในการออกแบบงานดีไซน์ของผม แล้วก็อยากจะอุดหนุนอาชีพของหนุ่มผู้พิการสายตาคนนี้นะครับผมสามารถได้ที่ Facebook Fanpage Happiness in the Dark นะครับ ส่วนช่อ
Happiness in the Dark นะ
ง TikTok ก็ตะวันของขวัญจากแรงบันดาลใจ แต่ถ้า
ตะวันของขวัญจากแรงบันดาลใจ
ใช่ หรือว่าง่ายๆเลยนะครับผมค้นหาจาก Google Search พิมพ์คำว่าตะวันของขวัญจากแรงบันดาลใจก็จะเจอหลายช่องทางมากเลยครับ
ค่ะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ แล้วพี่ตะวันคะ อยากให้ฝากกำลังใจถึงคนที่กำลังดูอยู่
ครับ
เขาอาจจะกำลังท้อแท้หรือว่า รู้สึกว่าโอ้ฉันอยากจะ รู้จังเลยว่าต่อไปนี้ฉันจะใช้ชีวิตยังไง พี่มีแรงกำลังใจยังไงจะบอกเขา
ใช่
ได้บ้าง
ก็ผมต้องบอกกับทุกคนเลยนะครับผมนะ ในวันที่คุณเหนื่อยนะครับผมนะในวันที่คุณเหนื่อยที่สุดนะครับผมขอให้คุณเนี่ยอดทนและข้ามจุดนั้นไปให้ได้นะครับผมและคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้า โอกาสใหม่ๆที่ดีเข้ามาในชีวิตมากๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณมีร่างกายครบ32นะครับผมเชื่อว่าคุณทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่ดีมากกว่าตะวัน ถึงแม้วันนี้ตะวันจะสูญเสียสายตาของการมองเห็นไปนะครับผมเนาะตะวันก็ภูมิใจกับในสิ่งที่ทำแล้วก็ตะวันอยากให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาสู้และเชื่อว่าคุณ ทำได้
วันนี้เราก็ใช้เวลา ค่อนวันเลยกับการที่อยู่กับพี่ตะวันนะคะทำให้ confirm ยืนยันกับคำคำหนึ่งว่าเนี่ยแหละค่ะชีวิตในแต่ละวันมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีเรื่องที่รู้สึกประทับใจแล้วมันก็มีทั้งเรื่องที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็สามารถผ่านพ้นแล้วทุกนาทีมันก็ต้องดำเนินต่อไปพี่ตะวันเขาก็เป็นคนที่สู้คนหนึ่งเลยนะคะที่ได้คุยกันมา ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีความพิการเนี่ยเขาก็ได้ทำในตำแหน่งหน้าที่การงานที่เขารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้จะสร้างตัวตั้งตัวได้ แต่ณวันนี้ชีวิตเขาเปลี่ยนจากคนที่รู้สึกว่าประสบความสำเร็จอยู่ในช่วงหนึ่งมาเป็นคนพิการ เขาไม่ได้ย่อท้อแต่เขาทำสิ่งนั้น ให้ยอมรับตนเองได้ และใช้ชีวิตหลังจากนั้นให้มีความสุข แล้ววันนี้เขาก็เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองทำงานฝีมือของตัวเอง แล้วเขาก็มีกลุ่มลูกค้า มีคนที่ผ่านไปผ่านมาสนใจสินค้าของเขา อาจจะมีบางวันที่ฝนตกบ้าง แดดร้อนบ้าง ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เขาก็ยังยิ้มให้กับวันนั้น และเขาก็ยังตั้งใจ แล้วก็ทำมันอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สิ่งเหล่านี้มายรู้สึกเป็นกำลังใจให้กับตัวมายเอง และมายก็เชื่อว่าทุกๆคนที่กำลังดูรายการเคียงบ่าเคียงไหล่ของเรา ได้รับกำลังใจเหมือนที่มายได้รับในวันนี้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ก็จะต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ ติดตามรายการได้ทางช่อง NBT เวลา 14:05 น.ถึง 14:30 น.ทุกวันเสาร์ค่ะสำหรับวันนี้มายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ออโตบอท เรวิสาหกิจเพื่อสังคม สยามนิชชิน 1479 สายด่วนคนพิการประชารัฐ
รวยจน ไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำ ฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน
ผลิตรายการโดยมูลนิธิคุณพ่อเร มูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ NBT Digital to HD.